สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามื้อนี้ก็วันที่สิบหกกรกฎาคมหกสามค่ะมื้อนี้มื้อเลขออกแล้วค่ะหวยออกค่ะเจ้าไม่ไผ่สิถึงรางวัลที่หนึ่งนะคะตอนบ่ายค่ะมื้อแลง บ่ายสามบ่ายสี่ก็รู้แล้วเศรษฐีคนใหม่จะหกล้านบ่หรือสิบสองล้าน หรือยี่สิบสี่ล้านสามสิบล้าน หกสิบล้านเก้าสิบล้านแล้วผู้ใดสิถึงเนาะมื้อนี้ แต่ที่แน่ๆนี่คือคนเลี้ยงควายนี่ถูกแน่นี่ ควายแต่ละตัวนี่ถูกทุกวันนี่ <laughs> แพร่ลูกแพร่หลานออกมา มีลูกมีหลานออกมาก็ได้แหละนี่นี่คือถูกอันนี้ ถูกทุกวันเลย มาแล้วหนึ่งฝูงไปแล้วหนึ่งฝูง โอ้บรรยากาศท้องฟ้างามขนาด ท้องฟ้าปุยเมฆปุยฝ้าย มื้อนี้แดดแจ๊ดแดดแจ๊ดหลายแดด แดดแดดแดดมากวันนี้แดดแดด แดดแดด ไปแล้วหนึ่งฝูง จบไปแล้วหนึ่งฝูง มาแล้วฝูงฝูงนี้ก็มาแล้ว โอ้โห มาแล้ว กำลังจะไปกินหญ้าแล้ว
ไปถ่ายไปกินเขาก็อย่างนี้เขา
ลมพัดวีวีท้องฟ้า บรรยากาศโล่งขนาดเลย แดดแจ้ดขนาดเลยมื้อนี้ วัววัวควายกันลงแม่ขี้ตมแล้วค่ะเจ้าของเขาโฮมแขนเป๋นอนเซ้ยเลย ประกันแขนเป๋นอนแล้วมาเลี้ยงควายกันเลย สบายขนาดเลย แต่เบิ่งอีกฝูงหนึ่งค่ะกำลังจะไหลมาแล้วค่ะ แต่ละฝูงค่ะ รออีก สักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ชมบรรยากาศอยู่ที่ตำบลสามัคคีพัฒนานะคะ ฝูงวัวมาแล้ว
เอ้ามื้อนี้ไอ้แดงไปตัวที่เลยเนาะมื้อเนาะ
ค่ะ
เออไปแต่เช้าคุณอ๋อ
คันเรามาข้อยสิ ข้อยสิเบิ่งเบิ่งแล้วเบิ่งตัวของมันนะ
ค่ะ วัวสามตัว ควายยังไม่มา <laughs> ยังไม่มาควาย มาแล้วหนึ่งฝูง ฝูงที่สอง กำลังออกมา เตรียมมากินหญ้าแล้ว กินหญ้า
นั่นนั่นบ้าน นี่ดีตากแดดที่ไปคั่วห้องก็จ้างแม่
มีท้องสามตัว อืม
ก็พอแก้มันอยู่ดอกอันนั้นก็ดี
เจ็ดตัว
มันนั่นแขะกล้วยหลวง
เจ็ดตัวควายแม่
อันนี้ก็วางขึ้นห้างเห็น
ของข่อยหันจะเห็นบ่ อันล้อมสูงหันโดดเลยของข่อยหันเก่ง
เจ็ดตัวควายแม่หมด
จนได้ขายถิ่มซื้อบักเทิกหัน
เพราะมันคนมันด่า
สูงแห้ง
กำลังลุ้นๆเนาะ ควายเจ้า กำลังจะลุ้นๆ
คนกินยากละเอียด โอ้ยกลุ่มไหนลงมาก่อน รู้ใจวะ
ใจ
ไปแล้วน้ำก้นกันแล้วรุดแล้วพอ
แม่มันลงหาหมู มันงัวหา
ว่าหมูยังกินหญ้าอยู่ยังบ่ไปเลย ยังกินหญ้าอยู่
เสียนเนาะ
มันจะได้ลงไปรัดหัวของใคร
ไปไหม
มันเสียงมาก
มาแล้วบ่หมูนั่น
มันลงไป ใจมัน
ฟังเก้าไปแล้ว
อ๋อบอกมาติ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้มหาเล็กก็แล่น้ำก้นเลยพอนะ พอดี แล่น้ำก้นเลยมหาเล็กก็ดี ไหลลุดๆ แล่น้ำก้นไหลลุด
ยาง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 
ๆย่างติ ย่างย่างออกมาแต่ สวยๆ ไปกินหญ้า ออกมาไปกินหญ้า
โอ้ใต้สุดคุณ
อ้าวตาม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 ก้นตามก้น กำลังจะออกไปกินหญ้านะคะนี่ ออกมาแปดเก้าโมง ไปกินหญ้าแล้ว บอกคือยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงเด้อค่ะ ยามมื้อเช้าก็ยามมื้อแลง ยามมื้อแลงจะท้องเบงเบง ยามมื้อเช้ามันจะย่างอ้อแออ้อแออ้อแอมา ยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงเนี่ยย่างอึดอาดอึดอาดมาแล้วมันอิ่มเนาะ โอ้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 ไปแล้ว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  เต้นดองดอง เต้นดองดองพอดี ลงทงไวๆแล้ว กินหญ้าน้ำทงไวๆแล้ว โอ้ ลงทองวีวีแล้วลงทองไวๆแล้ว
ไม่หอดแล้วเห็นแล้วบ่ค่อย โอ้อยู่ใต้อยู่ช่วยเขา ไม่ว่าใจผม
เริ่มกินละ ออกมาแต่เช้าก็กินแต่เช้า กินแต่เช้ากินเบิดมื้อพุ่นน่ะ เมื่อยามมื้อแลงก็ท้องเบ่งเมื่อ พิกัดอยู่ทุ่งหนองประโคบ หนองประโคบ หนองปลาโคบ แต่ก่อนสงสัยสิปลาหลาย เอิ้นหนองปลาโคบ เวลาหว่านแหลงนี่มันปลามัน มันบ่ครบโคบเนาะ เอิ้นหนองปลาโคบเลย หนองปลาโคบ ไปแล้วลอยลายละลายไปแล้ว หมู่ใหม่จักสิในบ้านจักสิ ยังบ่เห็นครบจ้ะยังออกมาบ่ครบซ้ำ อ้าวตัวนั้นคือนอนแท้นอนตุ่มแท้ ฮ้อนแห้งหลายกว่าหมู่เนาะโอ้ยสองตัวพอได้หานอนตุ่ม พอได้ลูกแล้วตัวนั้น โอ้ เอาขึ้นเล่นแล้วบัดนี้ โอ้จะแม่ว่านอนตากแดดแผ่ขนาดเลย แผ่สามสลึงเลย มันฮ้อนเกิน ฮ้อนเกิน ไปแล้ว รอหมู่ที่ที่ที่จะมา สองสามหมู่ไปแล้ว ผ่านไปแล้ว แดดบดมืดอึมครึมอยู่ เมฆมาบัง โอ้ก้อนบางใหญ่ เมฆมาบังก้อนใหญ่เลย เย็นสวยแล้ว เมฆบังก้อนใหญ่ เย็นสวยๆ ลมพัดวี โอ้ ยังจะงูเนาะ ยังหลายอยู่เลยเนาะ ยังหลายหมู่อยู่มันบ่ หลายหมู่อยู่บ่ กำลังมา หลายหมู่นี่กำลังมาดิ โอ้โอ้ลมพัด ลมพัด ลมเลยเนาะ ลมพัดลมพัดลมพัด ถ้าเบิ่งหมู่อันหมู่กำลังออกมา โอ้อันยัง ตัวนี้มันแมมน้ำอีกแล้วมัน มันร้อนเกินเนาะ ร้อนเกิน เจ้าของก็นอนปี ไปห้องโฮมไหนก็แขนปีนอนเลยเจ้าของควายกัน บดแน่แดดแน่นะ มีเงินแสนเงินล้านนี่น้ำทงเลยนะ ขายควายสี่ตัวก็ได้เป็นแสนแล้ว หญ้าเขียวขนาดเฮาบ่ไปเลยเนี่ย กินหญ้าเขียว วันนี้อันขี้ผามาบังมันมันเลยมืดๆเนี่ยเนาะ ขี้ผาบัง พอดีเป็นโฮมให้ควายเลยพอดี บ่แดด เห็นไกลๆ หญ้าเขียว ปึ๊ดๆ ไปแล้วไปแล้วเดินไปแล้ว อ้าวมาแล้วมาแล้ว ควายดอน โอ้ควายดอน อันนี้แม่ มาแล้วโอ้จักตัวนี่ สามสี่ห้า ห้าตัว ห้าตัว หกตัวเจ็ดตัวแปดตัว ลงทงหลุดแล้วไปกินหญ้าแล้ว ยังสองเจ้าสัมผัสแล้ว จะเอาบรรยากาศให้เบิ่งพอแค่นี้ก่อนนะคะคลิปนี้นะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะ พบกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า